ผม
ไปกินที่บ้านที่บ้าน
อันขี่รถวันเมื่อกี้คิดเห็นจังใดครับยา ฮะ
เห็นจังไดล่ะ
ใครซักกูบ่ว่างติบเข่าสติ
ตอนแรกพี่
ฮะ
ไปไหนนะมนถาม
ร้านโชกุนไงครับครัวโชกุนเข้าไปแล้วมันปิด
จะว่าเขาร้านได้กันลบลบลบอ้าว
เออ มันอยู่ข้างแม่น้ำพอดีว่าจะให้ลงจับกุ้งเมื่อกี้นี่
น้ำทะเล
ที่นี่คือที่ไหนนะมนถาม
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ร้านมันอยู่ข้างในเห็นดี แต่ว่ามันปิด
เห็นอยู่มันปิด
อืม
น้ำมนต์ว่าพี่ชิดมาพอพี่ชิดทำผิดพลาดแล้วหาพี่เมย์คะเนี้ย
หาพี่เมย์
ตามพี่เมย์ไปว่างั้น
เมเด
มีดีแฟร์แฟร์
เป็นร้านที่เราเคยมา
ร้านนั้นก่อน
แฟร์แฟร์
ป้าบอกแล้ว
ผมนึกว่าตำแปร
แต่กินตำเนี่ยมันไม่ควรลานต
มารับเด็กเสิร์ฟ
อ๋อครับผม อันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชั่วโมงละ
ำไอ้ที่มานี่
ไป วางไหน บักพริก
จะกินจะกิน
โอ้ยเป็นอะไรกิน
อ่ะกินนี่มากิน
นะหวานป่ะ
บักพริกหวานล่องเบิ้งล่องเบิ้ง
อย่าหลอกกันนะอย่าหลอกคนบ้านนู้นนะ อย่าหลอกกันนะ
อ่ะอันนี้เด็กเสิร์ฟนี่จ้างวันเท่าไหร่ครับนี่
อ๋อเด็กเสิร์ฟอ่ะ
ครับผม
วันละหลายอยู่ค่ะ
โอ้หลายอยุดินวะ
ไม่ยังคือทางหาแต่เด็กเลย
บอสนี่แม่นี่แม่คนนี่แม่ นี่แม่นี่แม่เพิ่นเสิร์ฟอาหารอยู่นี่แม่
เห็นละเป็นบ่ได้เนาะปวดแล้ว
บอพูดถึงคนนี้
ลูกจะเสิร์ฟเองละ
ทำไมตอนนี้ตามไม่หลับแล้ว อาหารเยอะมาก ลูกสั่งแล้ว ตำซั่วก็น่ากินเหมือนกันนะ
ได้วันเท่าไหร่ครับตอนนี้ถามหน่อย
อ๋อ
ข้าวเหนียวนี่
วันละพอกินก็พอแล้วครับผม
ถามเด็กเสิร์ฟเลยเด็กตอนเด็กเสิร์ฟพริกหวานครับ
พริกหวานไหมครับ พริก
จานแบ่งให้หน่อยจาน
ใช่ไหมเขาแบ่งคือ
ได้เดี๋ยวจัดให้ โอ้ยอย่าพูดอย่าพูดเลยยังไม่มีเวลาเลย
เดี๋ยวแบ่ง
นะเอาเงินทางหน้าแม่ก็ได้
ป้าให้เหรียญ
เอา ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขวางทางเด็กเสิร์ฟขวางทางเด็กเสิร์ฟ ฮะอันเดของเพิ่นอยู่หันเด ของเจ้าอยู่หันพอดีตัว อันนั้นกับป้าแตนมันก็นั่งกันเลย
ห้องน้ำตรงไหน
มันพุ่มเลย
ห้องน้ำทางนี้ค่ะ
ใกล้ๆไหม
แต่ทั้งพี่ไอ้
ห้องนั้นใกล้กันหรือเปล่า
เอาจานแบ่ง ข้าวกระติบข้าวย่ามากก็ดีเนาะ
ข้าวเกือบไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ตำแม่เนาะ ตั้งแล้ว ร้านตำแฟร์เนี่ยอยู่อำเภอเขานี่แหละเข้าชิดซ้ายมาเลยออกซ้ายมาเลยจากทกส ถึงอ่ะ
ตอนแรกว่าจะจอดมองหันแล้วมันเป็นทางยูเทิร์นพอดีก็เลยเขามาจอดทางใน น้ำนะครับผมอ๋อน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มน้ำดื่ม น้ำดื่ม
อ้าวเอซีไปอยู่ข้างล่างทำไมเนี่ยขึ้นมา
บุ้ยบัตรเพิ่นสีวา
ขึ้นมา
บัตรเพิ่นสีวา คุยกันรู้เรื่อง เอาน้ำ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  เอาน้ำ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  เอาน้ำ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 
โอ้ตัวนี้เนาะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ดเป็นไงครับ
เยอะหนักไหม
เหมือนอยากจะเสิร์ฟเองนะครับเนี่ย
ผมอยากจะเสิร์ฟข้าวก่อนครับ
โอ้นั่น
เดี๋ยวไก่มีอีกนะลุง
กับข้าวตามด้วยน้ำข้าวมีกินไม่ได้ครับ
ข้าวไม่มีกิน
ไก่นี่ด้วย
อืมครับผมเซตโจนครับ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
สวัสดีครับผม
ป้านั่งครับ ป้าเชิญครับป้าเชิญครับ
นั่งแล้วป้าทำงาน
นั่งได้แล้วนั่งได้แล้วเจ้านั่งได้แล้ว
เอซีนอนนอนนอนเออนอนนอนนอน
โอ้ยบัตรเพิ่นสีวา
พี่เด้ พี่เด้โอ้ด้วยชื่อจริงๆเรียกนี่พี่เด้ นั่น
ครับ เอาแล้วครับ
รู้ไหมว่าตอนแรกนี่คือลุงบอกว่าเดี๋ยวทานกลับบ้าน ประมาณสักกิโล2 กิโลสรุปว่ามากี่ประมาณ40 โล
รวมแล้วประมาณ
รวมแล้วเนี่ยประมาณ
รวมแล้วประมาณ
30 กิโลแล้วเนี่ย
30 40 โล
แล้วก็วน
ใช่วน
วนไปวนมา30 40 โลเลย
40 รอบ
อยากให้อาแหม่มมากินด้วย
อ๋อ
โอ้
รอแหม่ม
เรียกครับนะครับ ผมเพิ่ง18อยู่เลยนะครับ
บ้านที่เราที่ว่า
โอ้
โอ้โห
ฟังเนาะ ฟังผลมันมีแล้วฟังผลมันมีแล้วเดี๋ยวฟังหน่อย
ไข่นะ ไข่
เอาใครใคร
ไข่ลุงพล ไข่ให้ลุงพล
ใคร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 ให้ลุงพล
โอเคเดี๋ยวอีกถุงนึง
แกงขี้เล็กท่านกินกับสั่งก่อน
อ๋อเป็นยังครับ เมนูอาหาร
สรุป
ได้กลับบ้านเลยบ่าย
ประมาณช่วงบ่ายน่าจะได้กลับ
กำลังลำคึกคืนเลย
ตอนนี้ก็
ทั้งวันใช่ไหมพี่อ๋อวันนี้
คึกคืนและก็คึกคัก
ทั้งวัน
ทั้งวันเลย พี่เลย
ครับ ครับมา เจ้าไก่เฮ็ดข่อยไปทั่วนะอ้ายเนาะ
ครับตึง
เกินไป
มาแล้ว
อันนี้ไข่เค็มนะครับ
ไข่เค็ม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 ป้าแตน
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวไปทางไหนก่อนครับผมข้าวเหนียวไปทางไหนก่อนครับผม
ก่อนเลย
ไปหุ่นกันเด้อเพิ่นได้เพิ่นสงสัยยาเพิ่นสิหิวแล้วล่ะครับ
ย่าเนาะ ไม่พลาดที่กันย่าบอก
ไปจัดติ๊บเข่ากูปฏิมาดิ
ไงกูพ่อ
ลูกนี้ให้แกติ๊บมาสักก็ดีเนาะ
เออ
ค่อยพิษตัวนี้ไปจานเหล้า
ตอนนี้เราอยู่ที่คำตะกร้า
ถ้าไม่ทักแกเอาไว้เนาะแกหิ้วมาจริงเด้อ
อำเภอที่ใหญ่มากนะ ใหญ่ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้คิดว่าเป็นอำเภอเล็กๆ ไม่เล็ก
ไม่เป็นไร
โอ้ ตรงบิ๊กซีก็มี
บิ๊กซี่โลตัสมีเบิดไหมไม่มีครบครับ ถือว่าบ่มาหน่อยเด้ถือว่าใหญ่เด้
ใหญ่ใหญ่
เขาตำกุ้งใช่ไหมลูก
รอตำ
นานแล้วไม่ได้กินตำกุ้งเขาบอก
แซ่บแซ่บแซ่บบ่น้องน้ำมนต์
ทะเล
น้องน้ำมนต์อร่อยป่ะ น้องน้ำมนต์ต้มไข่แซ่บป่ะ <laughs> ไข่ต้ม
กินต้มไข่อิ่ม
ตัดผมแบบทรงผมคือกันเลยครับผมหนาคือกันเลย
อ่ะข้าวเหนียวไป
เอาไปหก
ไปข้าวเหนียว
เอาเจ็ดแปดเอาบัดนี้
ครบยัง
เอาครบเหลือสองคนเท่านี่ล่ะเหลือสองคนเท่านี่ล่ะ
อ่ะไอเดเนาะ
นั่งข้างในก็ได้เดี๋ยว
อันที่สองครับ
น่าสงสารเราสองคนนะครับผมครับผมเดี๋ยวกินข้าวกันด้วยครับวันนี้ครับกับข้าวมาแล้ว แต่ว่าห้องไหนมีข้าวได้
ครับมาเลยครับสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เราจะได้นั่งหัวโต๊ะจริงๆนี่
ครับผม